สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ย่าก็จะพูดถึง การเรียนการสอนออนไลน์สำหรับประสบการณ์ของย่าในขณะที่ย่าเคยสอนตั้งแต่ปี 22 23 ใช่ไหมคะ22 23 22 22 ค่ะ เป็นครูโบราณมาก่อนใช่ไหมคะกว่าจะมาเป็นแบบนี้นะ ตัวเองก็เลยมองว่า เราได้เห็นข้อเปรียบเทียบ สิ่งหนึ่งคือ ตอนนี้ย่าต้องใช้ material ซึ่งเป็น เทคโนโลยีใช้ออนไลน์หมดอะใช้เทคโนโลยีที่เป็น เอา no material ที่เป็น เทคโนโลยี ใช้คลิปใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ส่งการบ้านก็ออนไลน์ ตรวจการบ้านก็ออนไลน์ นะคะ สิ่งหนึ่งครูชอบคือ ย่าชอบคือไม่ต้อง ไปทำงานไม่ต้องแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะไม่ต้องไป แล้วเราก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้ อันนั้น สบาย 2 paperless ไม่ต้องมี paper นะคะ ทุกอย่าง เข้าออนไลน์หมดมาเก็บไฟล์แฟ้ม นะคะจะทำยังไงก็ได้ แต่ไม่รู้นะ ว่า คนอื่นจะคิดยังไงแต่สำหรับย่าแล้วย่าชอบคือทุกอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์หมด อันเนี้ย ซึ่ง ย่ากลัวมันหายไป อีกอันหนึ่งอันที่3ย่าโฟกัสเรื่องการเรียนรู้ด้วยตนเอง นะย่าโฟกัสเรื่องนี้เพราะฉะนั้นโอ้โหมันเป็นโอกาสเลยอะ เป็นโอกาสที่ เด็กๆอะต้อง อยู่ในที่ตัวเองอะต้อง นั่งเรียนอยู่คนเดียวอะ มันเรียนรู้ด้วยตนเองอยู่แล้วมันออนไลน์มาเหมือนกับเขาได้ดู อะไรอะดูคลิปสักหนึ่งคลิปหรือดูหนังสักเรื่องนึงหรือดู เว็บไซต์อะไรสักเว็บไซต์หนึ่งเหมือนอย่างที่เขา ต้องทำในชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย นี่มันคือวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเองไง ซึ่งย่าโฟกัสมันก็เลยเข้าทางย่าย่าก็เลย ชอบมาก ชอบมากอันนี้ ซึ่ง ไอ้อันเนี้ย ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมันโควิดมันหายไปแล้วย่าจะต้องไปสอนแบบเดิมเนี่ยย่าจะแฮปปี้ไหมนี่ เริ่ม ไม่อยากจะไปสอนแบบนั้นแล้วอะเพราะว่า ด้วย Objective ของเราอะ objective ของเราต้องการให้เป็นแบบนี้ พอมาได้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยน นะคะ นี่คือสำหรับมุมมองของย่า ย่าก็มี 3 อย่าง material แล้วก็ อะไรอะ material แล้วก็ paperless ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ self study 3 อย่างที่ย่าโดนใจ เลยไม่อยากไปเป็นเหมือนเดิม <laughs> สำหรับคลิปนี้มาบอกเรื่องของย่าแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ